เพียงด้วยอำนาจพระธาตุแห่งขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับท่านรองผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่นวันนี้ป้ากันวันที่สิบสองเป็นวันพุธนะครับวันกีฬาและก็วันนี้ต้องมีความสุขบอกว่า เรื่องราวในตีจังหวัดน่านนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้มอบหมายให้ครับคือกับท่านรองเกษมวัฒนธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านรวมกับสภาวัฒนธรรม รวมกับ เจ้าบ้านเจ้าจองราชการหมู่พี่น้องประชาชนในเมืองน่านได้ทำกิจกรรมนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องราวของน้ำทิพย์ที่จะนำไปร่วมกันเรื่องราวจะเป็นจะได้นะครับเอาใจเวลานี้ให้ท่านรองเกษมได้อู้และก็เชิญชวนพ่อพี่น้องไปร่วมงานกันในวันที่สิบสี่และ ก็เจ็ดโมงเช้านะครับวันนี้คุณประชิดสองมังแกนจะโทรศัพท์เข้ามาจากจังหวัดอยุธยาจะมีผู้อำนวยการสวนสัตว์จะอู้กับท่านรองเกษมเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วมภาคกลางด้วยนะครับ ท่านรองครับ เราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ในวันที่ สิบ สี่พอดีเป็นวาระเร่งด่วน
ครับ
ทางเองทางท่านเองได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดให้ดำเนินการเรื่องนี้ตอนนี้วิธีการและก็ขั้นตอนต่างๆรวมถึงวิธีการในสิบสี่เรื่องของน้ำทิพย์ที่จะถวายนะครับเป็นยังไงเชิญครับท่านครับ
ครับ ท่านท่านผู้ฟังทางทางบ้านครับ เนื่องเนื่องจาก ปีนี้เราทราบดีแล้วนะว่าเป็นปีมหามงคล ยิ่งนะฮะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะมีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาซึ่งประเทศเราทุกจังหวัดก็หลายกระทรวงก็จัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญอันหนึ่งคือกระทรวงมหาดไทยโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นได้รับมอบหมายเป็นประธานกรรมการในพิธีเสกน้ำและอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์คือจะอัญเชิญน้ำสำคัญศักดิ์สิทธิ์ทุกจังหวัดเนี่ยไปประกอบพิธีที่ที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
นี่ในส่วนจังหวัดเราเนี่ยเขากำหนดฤกษ์ยามมาแล้วว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยเราเนี่ยวันศุกร์ที่สิบสี่เนี่ย
ศุกร์ที่สิบสี่
เวลาบ่ายบ่ายสองโมงเก้านาที ถึงสองโมงสามสิบเก้านาทีช่วงนี้คือคือคือมหาอุดมฤกษ์ละ ต้องทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี้น้ำศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราเนี่ยจะเอาที่ไหน นะจังหวัดเราก็ได้มีการตรวจสอบว่ามีทั้งหมดหกแห่ง
ครับ
นะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องตัดสินใจว่าที่สำคัญก็คือที่บ่อน้ำที่วัดสวนตาล
บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์นะเพราะว่าบ่อน้ำทิพย์เนี่ยสร้างมานานนะตั้งแต่ประมาณพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สมัยพระเจ้าติโลกราชเข้ามามามาเมืองน่านเนี่ยที่มาปลดเราจากอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมาสร้างวัดสวนตาลแล้วสร้างบ่อน้ำทิพย์ด้วยแล้วก็บ่อน้ำทิพย์เนี่ยได้ใช้ใช้น้ำอย่างนี้ในพิธีสำคัญของพระมหากษัตริย์มาหลายครั้ง
ครับ
ในครั้งนี้จังหวัดก็เลยจะใช้บ่อน้ำทิพย์เนี่ยเป็นเป็นน้ำที่จะทำพิธีตักที่ในการกำหนดการตักเนี่ยมีข้อสำคัญคือว่า หนึ่งตัวตัวผู้ประกอบพิธีกรรมคือผู้ท่านผู้ว่าการจังหวัดหรือผู้แทนเนี่ย จะต้อง แต่งกายนุ่งขาวห่มขาว
อืม
นุ่งขาวห่มขาวนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ชุดขาวนะไม่ใช่ชุดขาวปกติ นุ่งขาวห่มขาวทั่วไปไปวัดถือศีล
แบบถือศีล อ่าครับ
แบบนี้นะฮะ
ชุดขาว
รวมทั้งผู้ประกอบพิธีพลีกรรมคือมาบวงสรวง ก็จะต้องไปรับศีลก่อน รับศีลห้า พอรับศีลห้าเสร็จแล้วก็มาประกอบพิธีคือกราบไหว้บูชาเทวดาที่ที่บ่อน้ำนั้น ก็จะมีคำกล่าวบูชาขอน้ำจากเทวดาเนี่ยแล้วก็ทำพิธีตักน้ำ สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้า ต้องเสร็จในเวลาเนี้ย ฉะนั้นในวันดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากมีมีเป็นกรณีที่ที่เร่งด่วนเร็วมาจังหวัดเราแบ่งกรรมการสองชุด
ครับ
คือชุดหนึ่งมอบให้ท่านรองวิทยาเนี่ยดูแลจัดเตรียมเรื่องสถานที่
อืม
แล้วก็ผมมาดูแลเรื่องพิธีกรรม
ครับ
เราก็ได้ประชุมกันแล้วว่ากำหนดการเนี่ยจะถือกำหนดการตามที่กระทรวงมหาดไทยเราเราส่งมา ก็มีปัญหาสำคัญก็คือว่า ผมก็เสนอว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาทำพิธีเมื่อประธานไป ถึงเนี่ยก็จะให้ท่านไปกราบนมัสการพระเจ้าทองทิพย์ก่อนในพระอุโบสถ
ครับ
แล้วก็ออกมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็รับศีลเสร็จแล้วก็ได้เวลาสิบสี่ก็ไปทำพิธีตักน้ำนั้นทีนี้ในการตักน้ำมีข้อห้ามที่สำคัญคือ
มีข้อห้ามไหม
ข้อห้ามครับ คือห้ามเวลาคนตักน้ำเนี่ย ห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ถ้านึก นึกนึกนึกแบบ
ภาพ
นึกภาพที่วัดสวนตาล
ก็จะจะอยู่ประตูหันหน้าไปทางองค์พระประธานพระ
ห้าม
ห้าต้องโห
ห้าม
ห้าม
ก็ก็มีทางเดียวผมก็เลยกำหนดสถานที่ประประชุมกันว่า จะมีสองส่วนเต็นท์ข้าราชการประมาณสี่ตีเต็นท์เนี่ยข้าราชการทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ด้านหนึ่งจะขวางพระธาตุเข้าประตูวัดเนี่ยขวางไปด้านขวาเนี่ยคือบังเมน
อืมครับ
บังเมนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็สี่เต็นท์สำหรับประชาชนรวมทั้งหมดแปดเต็นท์
บังศาลาไว้
บัง บังศาลาด้านนี้คือวัดนี่ก็บังสองข้างแล้วเวลาตัก
ครับ ครับ
ตักน้ำเนี่ย ก็ท่านผู้ว่าก็หันหน้าทางทิศใต้ คือหันหันหลังให้หันหลังให้เมนหันหลังให้เมนทีนี้จะหันหน้าจะหันหน้า
หันหลังให้เมน ศาลาไปหาประชาชน
จะหันหน้าเข้ามาทางวัดก็หันทิศตะวันตกไม่ได้
ใช่
นี่จะหันตรงข้าม